สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ผมวันนี้เป็นการจัดทัพ Tyranid นะครับ เอามาจาก list ของงาน TGX Canada ครับผม 1995 point ครับ ก็เกือบ 2,000 เหลื่อมนิดหน่อยไม่เป็นไรฮะ ทัพนี้ครับ ค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องการปราบทหารราบนะครับ พวก Infantry Space Marine Astra Militarum ครับผม พวกแบบ Custodes ก็ได้ แม้ว่ามันจะแบบ ถึกไปหน่อยก็เถอะอะไรก็ตามที่เป็นทหารราบเยอะๆครับทัพนี้จะได้เปรียบ Genestealer เขาก็ได้ กระทั่งพวก ใครนะ Thousand Sons เงี้ยที่มากันแบบ unit เล็กๆเยอะเนี่ยค่อนข้างได้เปรียบครับผม จะเสียเปรียบหน่อยก็คือเวลาเจอพวกแบบตัวใหญ่ๆ Imperial Knight พวกนี้ฮะจะเสียเปรียบ เพราะอาวุธของเขาเนี่ยเป็น blast เยอะ แต่ถามว่าสู้ได้ไหม ก็พอสู้ได้ครับ ไม่ได้ถึงกับ ขาดลอยขนาดนั้น อ่ะ มาดูทีละตัวดีกว่าครับ ตัวแรกครับ Hive Tyrant ครับผม ตัวนี้เนี่ย เป็นตัว Warlord ของเรานะครับ ใส่เป็น Alien Cunning ครับ Enchantment ใส่ทำไมตั้ง 30 แต้ม จุดเด่นของ Alien Cunning ครับ เป็น Enchantment ที่แบบว่าเราวาง unit เสร็จปุ๊บ deploy เสร็จ ฝั่งนู้น deploy เสร็จปุ๊บ เราสามารถเลือก unit ของเรา 3 unit ครับ redeploy ได้ แปลว่า เฮ้ย ถ้าเกิดเขาแบบวางหลบเรามุมองศานี้ แล้วเขาแบบหลบตรงมุมฝั่งขวา ทัพเราหนักซ้าย เรามี Alien Cunning เราดึงออกได้ครับผม แล้วไปวางฝั่ง ที่เขาอยู่อ่ะ เพื่อจะไปสู้เขา หรือแบบว่าเราวาง unit ไปเยอะแล้ว เขาแบบเอารถถังมาเตรียมเล็งยิงมาเลย Alien Cunning ของเราครับ ก็จะบอกว่า อ่ะ งั้นหยิบออก 3 unit เอาไปซ่อนได้ หรือกระทั่งเอาไปเป็น strategic reserve ก็ได้นะฮะ คือเอาไว้ข้างสนามก็ได้เช่นกันครับผม ก็ถือว่าเป็นลูกเล่นอันหนึ่งฮะของ Hive Tyrant ครับ ถัดมาครับ Barbgaunts ตัวนี้นี่อยู่ในกล่องของ Leviathan 5 ตัวนะครับ ใช้แค่ 5 ตัวเอง จุดเด่นครับ ยิงใส่ทหารราบเขาแล้ว advance ได้สั้นลง ชาร์จได้สั้นลง คือแม้ว่าจะไม่ได้ยิงพวก Custodes ตาย แต่ Custodes ที่ชาร์จยากขึ้นเนี่ยครับ มันอยู่ยากนะ Custodes พวกนี้ยามกล้วยที่แบบฮิตกันใน meta เนี่ยฮะ มันเด่นคือต้องวิ่งมาชาร์จให้ถึง ถ้า Custodes เป็นราชาแห่งการตีประชิด แต่เข้าประชิดไม่ได้ ก็เจ็บครับผมดังนั้นเนี่ย Barbgaunts จะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะแก้ทาง Custodes ได้ดีครับ ใส่ไว้ 5 ตัว แต่ถึงอย่างนั้นครับ เราก็มี Biovore อยู่ฮะ อ่ะ สมมติว่า เขายืนอยู่ห่าง เราเอา Biovore ครับ ยิงข้ามสนามไปเลยครับ 48 นิ้วแบบ indirect fire ครับผม และเป็น devastating wound อ่านตอนแรกงง ปืนของมันเนี่ย ไอตัว Biovore ตัวเนี้ย ตัวที่ ผมทำกรอบไปเนี่ย มันยิงเป็น blast ครับผม มี heavy ด้วย indirect fire และ devastating wound แปลว่า ถ้าเกิดมันยืนอยู่กับที่ระยะ 48 ก็ไกลอยู่ และ คุณยิงแบบ indirect fire ไปแปลว่าพวกที่แบบยืนเป็นกองกองหลบเป็นกระจุกนะครับ โดน มันประมาณ Desolation Squad ของ Space Marine อ่ะไอตัวที่มันยิงแบบไม่เห็นได้ ข้อเสียของ Biovore คือมันแม่นน้อยไปหน่อย คือปืนมัน Ballistic Skill มัน4บวก แต่ถ้าเกิดมันโดนครับ มันมี Devastating Wound ครับผม ซึ่งเรียกว่าแสบสันมากๆ และปืนของมันครับ สามารถสร้าง spore mine ได้เป็นเหมือนกับตัวสปอร์ลอยไปลอยมาครับ เดินได้นะ ถ้าเกิดไอสปอร์เนี้ย ไปชนใครก็ตามอ่ะ เวลาไปยิงเนี่ย 48 นิ้วถูกป่ะ มันจะมีจันยิงอยู่ที่ D3 ถ้าเกิดเขาอยู่ไกลเกินไปคุณวาง spore mine ดักไว้ก็ได้ เข้าเดินมาใกล้ spore mine ระยะ3นิ้วปุ๊บระเบิดใส่ครับผมเป็น mortal wound หรือถ้าเกิดว่าเขาไม่เดินมาเราเดินไปหาก็ได้ครับ เอา spore mine เดินอ่ะ ก็ระเบิดใส่หน้าเขาได้เช่นกันครับ Biovore เนี่ยใส่หน่วยละ 1 ตัวครับผม unit ละ 1 ตัวใช้ 3 unit ครับ เห็นไหม1 2 3 ถัดมาครับ Exocrine ครับผม ใช่ไหม Exocrine ตัวนี้เนี่ย จุดเด่นคือการยิงระยะไกลที่ 36 นิ้ว D6 บวก 3 ครั้งนะฮะ to hit ที่ 3 บวกและเป็น Heavy แปลว่าถ้ามันยืนตั้งป้อมยิงนะฮะ มัน to hit ที่ 2 บวก Strength 8 แม่เจ้า AP -3 damage 3 ไอตัวเนี้ย ถ้าเกิดมันยิงไปอะ Terminator ก็รอดยากครับผม เอะอะ invul save มาบอกเลย คือมันยิงได้แรงมากๆ แล้วก็มันมีเรื่องของ Symbiotic Targeting ครับ ในช่วง Shooting Phase ถ้าไอเนี่ยยิงโดนใครก็ตาม ถ้ายิงไปแล้วนะ โดนใครก็ตามด้วยปืนของมันนะครับ จนจบ Shooting Phase ของเราเนี่ย ทุกครั้งที่เพื่อนเราทำการโจมตีไอตัวนั้นของศัตรูเนี่ย เช่นผมเอาไอ Exocrine เนี่ย ยิง Gladiator Lancer โดนปุ๊บปั้งอ่ะ เพื่อนคนอื่นยิงตามครับผม ทอย to hit ออก1 reroll ได้ ว้าว แปลว่านี่คือนอกจากจะยิงแรง ยิงหนัก จริงๆยิงเอาตายเลยอะคือผมว่าผมชอบเทียบ Custodes เนี่ยมันถึกมาก ผมว่าไอ้ Bioplasmic Cannon ของมันเนี่ย ยิง Custodes ตายได้เพราะว่า Strength 8 to wound ที่3บวก AP -3 วัดใจที่ invul save อย่างเดียว และ damage 3ของผม หลุดคือ Custodes พวก Custodian Guard ตายเลย Space Marine ก็บอกเลยว่าไม่เหลือครับผม ถ้าเป็น Space Marine โดนไอ้นี่ยิงนะ เนื่องจาก Strength 8ครับ พวกตัวหน่วยทั่วไปที่มัน toughness 4อ่ะ to hit ที่เอ้ย to wound ที่2บวกครับผม เพราะ2เท่า แตกยับยับครับตัวนี้น่าสนใจฮะ Exocrine ครับผม ถัดไปครับ Haruspex ตัวนี้เนี่ยมีประเด็นนิดนึงคือ ผมเคยทำคลิปเรื่องของ Screamer Killer ไป กินน้ำแป๊บ คอแห้ง Skimmer Killer เนี่ยเก่ง แต่ปัญหาคือ180แต้ม ซึ่งมันมีไอตัวเนี้ย Haruspex เนี่ยแหละ ที่เก่งกว่า Skimmer Killer ในราคาแค่ 125 แต้ม ไม่ได้บอกว่ามันตีแรงกว่า Skimmer Killer นะ Skimmer Killer ตีแรงกว่า แต่ไอเนี้ยถึกกว่าครับผม ไอเจ้า Haruspex เนี่ย แล้ว damage ของมันเองเนี่ยครับ มีทั้งการที่ไปกระซวก ยิงไกลของมันอ่ะ มี Precision ครับผม ยิงหนึ่งนัดที่3บวก Strength 6 AP -2 damage D6 บวก1แปลว่าถ้าเกิดมันยิงดีๆครับ แม่นๆหน่อยอ่ะ เข้าหัวคมๆอะครับ เก็บตัวพวก leader ได้เลยนะ D6 บวก1นี่แรงนะครับ บางทีแบบเลือดไม่พอก็ตายในนัดเดียวนะฮะ ถ้าเกิดโชคร้ายหน่อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ มันมีท่าของ melee อยู่ครับ ก็คือ Ravenous Maw ตี 14 ครั้ง 14 ครั้ง แม่น 3 บวก ทอย to hit ที่ 3 บวกถึงเลย และ Strength 7 มันตี Terminator ที่ 3 บวก ตี Custodian Guard ที่ 4 บวก ใช่ไหม Custodian Guard toughness 7ป่ะ เอาละถ้าใคร toughness ไม่ถึง 7นะครับ เจอ 3 บวกหมด AP -1และ damage 2คือมันเอาไว้กินพวก Space Marine ได้สบายมากเลย นอกจากนี้ครับมันมี Extra Attack คือ Shoveling Claw ครับผม ไอตัวนี้เนี่ยทำอะไรได้โจมตี 4 ครั้ง เบาๆ to hit 3บวก Strength 14 Strength 14 เป็น Extra Attack คือตีปุ๊บ ประชิดตัวอ่ะ เอาไอ้นี่ตีก่อน แล้วก็เอา Extra Attack ตีครับผม Strength 14 AP -2 damage D6 บวก1 D6 บวก1 Strength 14 คือ 4 ครั้งครับ อ่ะ ทอย 3 บวก เข้าสัก 3 ครั้ง Strength 14 to wound ส่วนใหญ่ก็คือ 2 บวก กระทั่งรถถังก็ 3 บวกครับผม AP -2 invul save มาเลยดีกว่า ไม่มีก็วัดใจครับ D6 บวก1มันเลยเป็นตัวที่เรียกว่าโหดมาก ๆทำให้ตัวของ Skimmer Killer ตกงาน เพราะว่าอะไร เพราะว่าไอเนี่ยมัน125 แต้ม แต่ Skimmer Killer 180 แต้มครับผม กลับกันถ้าเกิดคุณหาไอตัวนี้ไม่ได้ เพราะมันตัวละประมาณ 3,000 กว่าบาทป่ะจำไม่ได้ ราคามันแรงอยู่ คุณใช้ Skimmer Killer เถอะ ตัวละประมาณพันนิดๆ คือมันมีเรื่องของงานแข่งโอเคป่ะ ถ้าเป็นงานแข่งผมว่า Haruspex เนี่ย ไอ Haruspex เนี่ยไงต้องใช้ มันเก่งจริง แต่ถ้าเกิดว่างบประมาณไม่พออยากเล่นเอาสนุกเนี่ย Skimmer Killer ก็ได้ครับผมพันแปดเอไม่ใช่1,800 180 แต้มครับ แพงหน่อยแต่ก็ราคาถูกกว่าเยอะครับผม อันนี้พูดถึงเรื่องราคานะ จากนั้นครับ ถ้าเกิดไอตัวเนี้ย Haruspex เนี่ยฆ่าใครได้ก็ตาม unit ครับ มันจะกินแบบสยองขวัญน่ะ แล้วทุก unit รอบตัวนะที่เราฆ่านะครับในระยะ 6 นิ้วเนี่ย ต้องทำการ Battle Shock Test ครับผมโอ้กินเสร็จปุ๊บ เห็นเพื่อนโดนแดกทุกคนตกใจครับผม Battle Shock Test ด้วย โคตรดีตัวนี้ ถัดไปครับ Maleceptor ครับผม หรือ Maleceptor วะ ผมขอเอา Maleceptor แล้วกันนะตัวนี้อ่านผิดขออภัยด้วย ตัวนี้ครับ จุดเด่นของมันคือ แป๊บลืม เห็นเขาใช้กันเยอะนะ Maleceptor เนี่ย มันมี Invul Save ที่ 4 บวก แต้ม 165 แต้ม โดดเด่นเรื่องของการทำ damage แบบ psychic คือ ถ้าเกิดเป็นยิงไกลเขา 18 นิ้ว Psychic Overload ครับ D6 บวก3 to hit ที่ 3 บวก และ strength 10 strength 10 ยิงไกล strength 10 AP -2 damage 3คือแบบ มันระดับรถถังนะตัวเนี้ย แล้วตีประชิดครับ มี 2 แบบให้เลือก ถ้า strike ครับผม ตี 3 ครั้ง to hit ที่ 3 บวก strength 9 AP -2 damage 6บวก1รถถังระเบิดได้ง่ายๆนะ ขอแค่โดนสัก 2 ดอกเนี่ย ทอยดีๆเนี่ย หรือตีกวาดครับ ตีกวาดก็ผมว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ 6 ครั้ง strength 7ก็ตีพวกแบบ Terminator สบายๆ AP -1แล้วก็ damage 2อันนี้นี่ผมว่าเด่นจริงคือเรื่องของการยิงไกลมากกว่า Psychic Overload นี่คือโคตรโหดนะผม D6 บวก3ครั้งอ่ะ 18 นิ้วเจอนี่ไปนี่ร้องไห้ แล้วก็จุดสำคัญครับ ถ้าเกิดศัตรูอยู่ในระยะ 6 นิ้วของไอ้ตัวนี้เนี่ย ทุกครั้งที่ศัตรูทำการโจมตีครับผม-1 to hit และถ้าเกิดศัตรูเลือดน้อยกว่าครึ่ง เช่น unit มี 10 ตัว เหลือ 6 ตัวอะไรเงี้ย 5 ตัวหรือ 2 ตัวเนี่ยฮะ ต่ำกว่าครึ่ง หรือ wound เนี่ย จากเดิม 11 เหลือ 5เงี้ยต่ำกว่าครึ่งปุ๊บ-1 to wound ครับผม ถ้ามันอยู่ในระยะ 6 นิ้วของศัตรูนะ แล้วศัตรูเนี่ย เจอนี่เข้าไปครับ จะตีแม่นน้อยลง และตี to wound ยากขึ้นด้วย ถ้าเกิดเขาเลือดน้อย เป็นตัวที่แสบไปหนึ่งตัวผมไอ้เจ้า Maleceptor เนี่ย ถัดไปครับ Tyrannofex ผมเห็นตามร้านก็เริ่มมีวางนะตัวนี้ จุดเด่นคือยิงแรงโคตรๆนะผม แต่ในนี้ใช้เป็น Acid Spray นะ ระยะ 18 นิ้วครับ เป็น Torrent คือ auto hit ยิงไงก็โดนนะผม ตัวนี้นะ Tyrannofex เนี่ย ยิง D6 บวก6ครับผม Strength 6 AP -2 damage 2มันเด็ดตรง AP -2 Strength 6นี่แหละ มันยิงทุกอย่างที่เป็นทหารราบเนี่ยละลายกันหมด มันคือสาดน้ำกรดใส่เลยครับ ต้องแบบระดับ Custodes อะถึงจะแบบ toughness 7เงี้ยมันถึงจะเอาอยู่ แต่ Custodes toughness 6ป่าวะ อันนี้ลืมตลอด แต่เอาเป็นว่าอย่างน้อยที่สุดครับ ถ้า toughness 6ชนกันเนี่ย ก็ to wound ที่4บวกนะ แล้วปืนของมันนะครับ D6 บวก6เอากับเขาสิ ยิงอย่างเยอะ แล้วก็ตัวของ Tyrannofex เนี่ย มันมีจุดเด่นอย่างคือมันมี ability ที่เรียกว่า Resilient Organism ครับผมศัตรูโจมตีเข้ามาครับ-1 damage แปลว่าถ้าเกิดเขายิงมาพวก 2-3 damage เงี้ยยิงมาปุ๊บ หายไป1ครับผม โดยมีข้อแม้ว่ามันจะลดไม่ต่ำกว่า1นะ คุณจะแบบ เฮ้ย ยิง1มาเหลือ0ไม่ได้ครับผม ตามกฎมันต้องเหลือ1เสมอ ต่ำสุดคือ1ถ้าเจอพวกยิง1เยอะเนี่ยไอเนี่ยจะลำบาก แต่มันมีไอ้ปืนสเปรย์ไอ acid spray ไง มันก็ยิงกวาดพวกแบบตัวยิง1ได้สบายๆอะระยะใกล้ๆเข้ามาดี แต่ถ้าเกิดว่าเขายิงแรงมากๆ พวกแบบ damage 6ขึ้นไปไงฮะ พวกรถถังเอามายิงสวนเนี่ยไอเนี่ยจะลำบากเช่นกัน ก็เหมาะกับการที่ยืนเดินเข้าไปไถพวกแบบตัวเล็กๆอ่ะให้หายหมด หรือเอาไว้ขวางพวกแบบ Terminator เขาที่วิ่งเข้ามาก็ได้ครับผมตัว Tyrannofex เนี่ย มันยิงละลายได้ดีครับ กับพวกทหารราบนะ ถ้าสังเกตดูจะเห็นว่าเฮ้ยทหารราบเนี่ย เจอแก๊งนี้คือเละหมดเลยนะ คือมันออกแบบมาเพื่อแบบแก้ทางทหารราบค่อนข้างเยอะครับผม ตัวใหญ่สู้ได้แต่เก่งมากๆกับทหารราบเลยแก๊งนี้เนี่ย สุดท้ายครับ Zoanthrope ครับผมตัวยอดฮิตก็นี้ใส่ไป 1 2 2กองฮะ Zoanthrope เนี่ยตอนแรกผมก็เอ๊ะงงเอ๊ะมันเก่งตรงไหนวะ อ๋อ มันมีเรื่องของ Ranged Weapon ครับมันแรง แล้วมี Invul Save ที่4บวก Ranged Weapon เนี่ย24 นิ้วครับ ถ้า focus with fire นะ ยิง 1 นัด to hit ที่3บวก มี Lethal Hit และ Strength 12 คือแทบจะทุกอย่างที่ไม่ใช่รถถังแทบจะทุกอย่างที่ไม่ใช่รถถังอะครับ to hit ที่2บวก หรือถ้าเกิดรถถังก็3บวกอะตัวถึกหน่อยกระทั่ง Primarch เองก็3บวกครับ to wound ที่3บวก และท่าของมันเนี่ย AP -3 ไม่มี Invul Save คือโอกาสรอดต่ำเลยนะฮะ damage คือ D6 บวก1โว้ค่อนข้างแรงมากๆ แล้วมี ability คือ Spirit Lead ครับผม เมื่อไอ unit กองนี้เนี่ย ตัวหัวหน้ามันชื่อว่า Neurotrope ยังไม่ตาย เมื่อศัตรูในระยะ 6 นิ้วเนี่ยทำงาน Battle Shock Test แล้ว fail ก็คือ test แล้วไม่ผ่านศัตรูโดน3 Mortal Wound D3 Mortal Wound ทอย D3 Mortal Wound นะผม แล้วก็เมื่อศัตรูโดนไอ้ D3 Mortal Wound เนี่ย โดนไปเท่าไหร่ครับ เราสามารถฟื้นเลือดตัวเองได้เท่านั้น ดูดีฮะ ดูดีครับ คือมีตัวไอ้เนี่ย มีตัวเนี้ย ไปแดกเขาเพื่อให้เขา Mental Shock Test แล้วไอเดียไปดูดเลือดเขาต่อครับ โคตรโหด แต่ที่สำคัญจริงๆ คือนี่ฮะ Warp Field ครับผม ถ้า Zoanthrope ยังอยู่ในสนาม เพื่อนรอบตัวในระยะ6นิ้วครับ ได้ Invul Save ที่ 6 บวก หมายความว่าไง หมายความว่า ถ้ามันวิ่งไปใกล้ๆพวกนี้ในระยะ 6 นิ้วครับ Zoanthrope วิ่งไปนะ ทุกตัวมี Invul Save 6 บวกหมดเลย ว้าว จากเดิมไม่ถึก ถึกขึ้นเยอะนะฮะ ระวังให้ดีถ้าเกิดเจอ Zoanthrope บินมา ก็ครบแล้วนะครับ กองทัพนี้ผมทวนอีกทีว่ามีอะไรบ้างนะ มี Hive Tyrant 1ตัว Barbgaunts 5ตัว 1 กองก็1 unit Biovore ครับ 1 ตัว 3 unit ก็ผม เอ๊ะ2 unit ก็ผมขอโทษด้วย Exocrine ครับผม ตัวนี้เนี่ย 3 unit unit ละ 1 ตัวนะครับ Haruspex ครับ 2 unit unit ละ 1 ตัว Maleceptor ครับ 2 unit unit ละ 1 ตัวเช่นกัน Tyrannofex 2 unit unit ละ 1 ตัว 1 2 แล้วก็ Zoanthrope ครับผม 1 unit ไอ้2 unit unit ละ 3 ตัวครับ ตามนี้เลยครับโอเค ก็จบการแนะนำทัพ Tyranid แล้วนะครับ ใครสงสัยอะไรก็ถามมาได้ในคอมเมนต์นะ ส่วนใครที่อยากได้ทัพอื่นก็รอหน่อย เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยทำมาให้ list บางอย่างผมไม่ได้คิดเองนะครับ ก็ไปดูงานแข่งกันแหละเฮ้ย list ไหนเจ๋งเอามาแนะนำเพื่อนๆดูว่าลองจัดตามดูก็ได้ว่าถูกใจเข้ามือหรือเปล่าสำหรับวันนี้ครับก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่กันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ brother.